ดวงคนเกิดวันอังคาร ในเดือนตุลาคมปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเดือนเนาะที่เราสามารถไปเสริมดวงโดยการไปทำบุญสร้างกุศลซึ่งในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ตรงกับวัน ออกพรรษาพอดีนะครับก็แนะนำเนาะให้ทุกคนไปเสริมดวงในการเข้าวัดเข้าวาทำบุญในเดือนนี้นะครับก็พิเศษนะเราจะมีไพ่ใหม่เข้ามา2ชุดนะครับชุดแรกนะครับเป็นชุดCattitude นะครับทาโร่เป็นไพ่น้องแมวด้านหลังก็สวยด้านหน้าก็สวยนะครับสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าคำทำนายจากน้องแมวแบบนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะอีกหนึ่งชุดนะอีกหนึ่งชุดก็คือเป็นไพ่ ขลังนะครับด้านหลังนี่ก็เป็น คล้ายๆชุดอาราตีไฟนะด้านหน้านะหน้าไพ่ก็จะเป็นไพ่เกี่ยวกับเทพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการกระทำก็จะมีความแม่นความปังนะมีความแม่นไม่เกรงใจใครนะสวยงามมากทุกๆใบออกจะรักๆนิดนึงแต่ก็ได้รับคำทำนายที่ตรงและก็แม่นแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะเรามาดูเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับในเรื่องของตัวตนจุดเด่นนะครับตำแหน่งแรกเป็นอะไรดูสิ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ7เหรียญนะครับพลังงานของ7เหรียญนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการวางแผนนะครับในเรื่องการวางแผนในเรื่องของความอดทนมีความรอบคอบนะในเรื่องการต่างๆเป็นการเตรียมความพร้อมเป็นการเตรียมตัวนะครับคือสังเกตภาพไพ่นะครับก็จะเป็นในเรื่องของพลังงานของการที่ตระเตรียมเป็นการปลูกต้นไม้นะครับเป็นการรอออกดอกออกผลนะ <laughs> มาออกดอกออกผลเป็นเงินเป็นทองเลยนะดังนั้นในช่วงนี้จุดเด่นของคุณเนี่ยก็ ในเรื่องของการกระทำอะไรสิ่งใดอย่างเนี่ยก็ทำให้มันสุดความสามารถก็แล้วกันเพราะสิ่งที่คุณลงทุนไว้สิ่งที่คุณทำไม่ว่าจะเรื่องของอดีตเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาเริ่มที่จะเห็นผลแล้วนะครับอยู่ที่เราต้องอดทนนะแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถที่คุณเองเนี่ยต้องตั้งใจนะครับอ่ะดูซิว่าข้อเสียในช่วงนี้คืออะไรนะครับข้อเสียไพ่ขึ้นเป็น The Hangman นะในเรื่องข้อเสียเนี่ยมือมันก็ ระวังเหมือนกันเพราะว่าไพ่ขึ้นเป็น The Hangman เป็นเรื่องของการทำอะไรเสี่ยงๆเหมือนกันนะครับมันก็เป็นในเรื่องของการที่มันยังคาดเดาเรื่องของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้นะบางอย่างมันก็เหมือนแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะเดี๋ยวทำอย่างนั้นเดี๋ยวทำแบบนี้ไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยต้องระวังเหมือนกันนะครับแล้วรวมไปถึงเรื่องของการที่ต้องกลัวนะมีความกลัวมันเป็นความกลัวที่เรามองโลกในแง่ร้ายด้วยนะครับแล้วก็บางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไอ้ความกลัวเหล่านี้มันจะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่ามันกลัวสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นอ่ะมันกลัวในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วอ่ะนะดังนั้นแล้วเนี่ยให้คุณมั่นใจนะครับในเรื่องของการกระทำมั่นใจในตัวเองเยอะๆในเรื่องของสิ่งที่มันเป็น เรื่องของความตั้งใจนะครับเรื่องของการกระทำและสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันไปอยู่ที่ว่าตัวคุณเองต้องมีการมั่นใจนะมั่นใจในสิ่งที่เป็นและสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังมันก็สำเร็จได้นะครับดูซิในเรื่องของคนรอบข้างเป็นอย่างไรคนรอบข้างไปขึ้นเป็น2ถ้วยนะครับคนรอบข้างดีนะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลเหมือนกันนะในเรื่องของการกระทำต่างๆหรือคุณอยากได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนเนี่ยก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบ ได้เจอเพื่อนอะคู่แท้นะเพื่อนแท้ต้องเรียกว่าเพื่อนแท้สิเพื่อนแท้ที่จะมาช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีความไว้ใจได้นะไม่ใช่ว่ามีบางทีบางสิ่งบางอย่างบางคนแบบมีคนมาช่วยแต่ก็ไม่ได้ช่วยจริงๆอะไรเงี้ยหรือได้ช่วยแบบ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือว่าได้แค่ลมปากอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเพราะมีคนช่วยด้วยใจแล้วก็ช่วยด้วยการกระทำที่คุณเนี่ยก็สามารถฝากความหวังไว้กับคนรอบข้างได้ในห้องช่วงนี้นะครับดูสิในเรื่องของอุปสรรคล่ะ อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น5ดาบ5ดาบไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการเก็บดาบเลยนะ <laughs> คือมันเป็นเรื่องของความที่มันเหมือนแบบเจอหลายๆอย่างนะในเรื่องอุปสรรคมีความขัดแย้งเหมือนกันนะครับมีการแข่งแย่งชิงดีเหมือนกันอุปสรรคเหล่านี้มันมามักมากับการที่ต้องต่อสู้นะครับต้องจัดการต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองก็มันเป็นเรื่องของการที่มันมีเรื่องของคู่ค้าคู่แข่งหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เจอแต่ก็ยังดีนะที่คนรอบข้างของคุณเนี่ยดีนะครับคอยช่วยฝ่าฟันสู้กับอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นถึงแม้ว่าอุปสรรคมันจะเยอะมากสักเพียงไรถ้ามีคนข้างกายนะ <laughs> ถ้ามีมิตรแท้มิตรที่ดีเนี่ยมันก็ผ่านไปได้นะครับดูสิในเรื่องวาสนาล่ะวาสนาไพ่ขึ้นในเรื่องของ Wheel of Fortune นะครับไพ่นี้ไพ่ค่อนข้างดีนะในเรื่องของวาสนาคือวาสนาพลังงานที่มันเป็นความอุดมสมบูรณ์เป็นกงล้อที่กำลังหมุนเวียนของชีวิตในเรื่องของการกระทำนะครับบังเกิดผลสำเร็จด้วยสิ่งที่คุณเองนั้นคิดดีทำดีพูดดีนะครับเป็นกฎแห่งกรรมก็ได้นะวงล้อแห่งชีวิตนะครับวงล้อแห่งความคิดวงล้อแห่งการตั้งใจวงล้อแห่งพลังใจรวมไปถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณนะครับ <laughs> ชอบน้องแมวตัวนี้มากเลยน่ารักมาก <laughs> คือนอกเรื่องแล้วคือมันเป็นเรื่องของพลังงานของจิตใจที่คุณต้องมีความมั่นใจและวาสนาสิ่งที่หนุนนำนะครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาตัวคุณด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ ความรักความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่เราจะดูความรักคนโสดสนิทเราดูซิว่าพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณสำหรับคนที่โสดสนิทนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของไสยศาสตร์ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคือมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปเล่นไสยศาสตร์เพื่อให้ได้ความรักมานะ <laughs> แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยก็ต้องอย่าเลยนะพอยิ่งถ้าเป็นของที่มันแบบไม่ดีเป็นของที่มันมืดนะมันเป็นของที่ ไม่ว่าสายดำหรือสายเทาอะไรก็ตามเนี่ยนะอย่าเลยนะครับแต่ถ้าบ่งบอกนะพลังงานที่บ่งบอกเนี่ยเป็นเรื่องของความคิดมากกว่านะเป็นความทุกข์มากกว่าในเรื่องอดีตความคาดหวังความที่คุณเองอาจจะกลัวในเรื่องความรักจนเกินไปและมันส่งออกพลังงานที่ไม่ดีออกไปสู่ จักรวาลนะสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ดึงดูดสิ่งที่เป็นความรักที่ไม่ดีดึงดูดเข้าหาตัวคุณได้ด้วยดังนั้นต้องเปลี่ยนความคิดนะครับเปลี่ยนจิตใจตัวเองให้ดีเพราะว่าหากคุณคิดที่ดีมันก็เป็นพลังงานที่ส่งต่อส่งไปถึงพลังงานจักรวาลและพลังงานจักรวาลก็ดึงดูดในเรื่องของพลังงานที่ดีๆเข้าหาตัวคุณเมื่อคุณเริ่มต้นคิดที่ดีก่อนนะครับอ่ะมาดูที่ในเรื่องของคนโสดสนิทในห่วงช่วงนี้นะครับ อดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของนิพพานนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น10 เหรียญอดีตก็มันเจอเรื่องหลายอย่างเข้ามาแหละนะความวุ่นวายในเรื่องความรักมันก็มีบ้างแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการปรับใจมากกว่าไพ่ขึ้นเป็นนิพพานคือการปรับใจให้มันเท่าทันนะปรับใจให้มันรู้สึกดีขึ้นนะแล้วก็การหาความรักที่มันถูกต้องนะครับความรักที่มันสมหวังมันอยู่ที่ว่าคุณจะมองสิ่งเหล่านั้นอย่างไรและเกิดความคาดหวังกับปัจจุบันมากน้อยแค่ไหนนะครับอนาคตรู้ปัจจุบันสิปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น1เหรียญ ในเรื่องของพลังงานของความตั้งใจมันเหมือนโอกาสในเรื่องของความรักมันก็จะเริ่มมีเข้ามาเมื่อจิตใจคุณมีความเข้มแข็งพระแม่ธรณีคือความเข้มแข็งนะเข้มแข็งดังหินนะดังหินผานะครับคือมันเป็นความเข้มแข็งทางจิตใจของตัวคุณที่ต้องสร้างให้ขึ้นให้ดีขึ้นมานะในเรื่องการสร้างจิตใจให้ดีขึ้นเนี่ยมันทำให้คุณหาความต้องการหาตัวตนนะครับในเรื่องของความรักความเป็นตัวเองได้มากยิ่งขึ้นนะอนาคตล่ะอนาคตไปขึ้นเป็นโอ้โหขึ้นเป็นการประเทศไปนะแล้วก็ขึ้นเป็น The Lover โอ้โหตรงตัวแม่มาคู่แบบนี้นะครับจะไม่มีได้อย่างไร <laughs> นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดเลยนะว่าจะมีคนเข้ามาไหมแต่อนาคตไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะในเรื่องของความรักเดี๋ยวเรามาเจาะดูนะครับในเรื่องของพลังงานของการกระทำนะพลังงานของตัวคุณเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นจากใจในปัจจุบันก่อนถึงจะไปถึงจุดที่จะได้รับความรักที่ถูกต้องถูกใจตัวคุณมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับดูซิว่า พลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคนมีคู่บ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของความโหยหาโหยละหาความรักความเมตตานะ <laughs> มันเป็นเรื่องของการที่พลังงานจักรวาลกำลังบ่งบอกว่ามันต้องใส่ใจถึงความรู้สึกของคู่คุณเนี่ยเยอะๆนะครับเป็นสารที่บอกพลังงานของการที่มันรู้สึกเหงารู้สึกเหนื่อยรู้สึก อยากได้พลังงานที่คุณต้องส่งออกดีๆนะออกไปบ้างถึงพลังงานจักรวาลคุณอาจจะรู้สึกแบบอยากได้ความรักที่ดีกว่านี้นะครับอยากได้ความรักที่สมบูรณ์แบบกว่านี้มันเป็นความโหยหาสิ่งที่มันอาจจะมีเป็นจริงได้บ้างเป็นจริงไม่ได้บ้างนะเป็นพลังงานที่ส่งออกไปดูซิว่าความรักมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่ดูซิเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ อวกยักษ์นะครับไพ่ขึ้นเป็นเจอเฮอร์มิตเหงาจริงด้วยมามันเป็นเรื่องของความโหยหาเนี่ยโหยหาที่มันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะอยู่อย่างเหงาๆนะครับแต่ทั้งที่เราก็มีคู่แล้วมันเป็นความที่มันอยาก ได้พลังงานที่มันดีกว่านี้นะครับอยากจะให้เขาเอาใจคุณมากกว่านี้มันเป็นความรู้สึกของคุณที่มันเกิดขึ้นในจิตใจมันมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นจิตใจตัวคุณด้วยไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับมันเป็นความคาดหวังที่อยากให้ คู่ของคุณเนี่ยเขาใส่ใจคุณมากยิ่งขึ้นนะครับคู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นอย่างไร มันเหมือนความรู้สึกของเขาเนี่ยไม่แข่งยิ่งแพ้เนี่ย5ดาบเนี่ยคือความรู้สึกเขาเหมือนทำอะไรมันก็ไม่ถูกใจคุณสักอย่างนะครับทำอะไรแล้วมันก็ไม่ได้ดั่งใจคุณสักอย่างเลยนะมันอาจจะทำให้คุณเองต้องมาพิจารณาตัวเองเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเขาก็เต็มที่แล้วนะ เขาเป็นเท่าที่เขาจะเป็นไปได้แล้วแต่ให้คุณรับรู้ได้ว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องดูที่การกระทำดูที่ความเพียรพยายามของเขาแต่อย่ามองถึงผลว่าทำไมเขาทำไม่ได้นะครับดังนั้นเราต้องมองในการที่มันมองมุมกลับกันบ้างมองคนละมุมบ้างเอาใจเขามาใส่ใจเราให้เยอะๆนะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางเข้าใจกันเลยในเรื่องของความรักอันเนี้ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับ เรามาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูสำหรับ พลังงานจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของงานที่กำลังเข้ามาดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเฉลิมฉลองนะครับพลังงานที่ต้องพบกับพลังงานที่ดีต้องเริ่มจากความคิดที่ดีต้องเริ่มจากจิตใจที่ดีนะครับที่จะ ส่งพลังงานที่ดีไปสู่พลังงานจักรวาลเพื่อจะได้รับความสำเร็จนะไปขึ้นในเรื่องของความปังนะขึ้นในเรื่องของการเฉลิมฉลองความยินดีนะการได้รับโอกาสนะครับการได้รับพลังงานที่ดีแล้วก็ต้องเกิดจากสิ่งที่คุณเองต้องเริ่มที่จะสร้างพลังงานจิตใจสร้างพลังงานของตัวเองเนี่ยให้เอาไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับก็จะทำให้ในเรื่องสิ่งต่างๆที่คุณคิดนะครับที่คุณตั้งใจเนี่ยก็จะเกิดความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับดูซิว่าแล้วจะมีงานเข้ามาไหมดูซิ ไพ่ขึ้นว่าโอกาสมีเข้ามาเหมือนกันนะครับอยู่ที่ตัวคุณเนี่ยจะมีการตั้งใจนะครับมีการกระทำนะครับให้เกิดผลสำเร็จแต่มันต้องเกิดจากสิ่งที่ตัวคุณเองเนี่ยมันต้องมีการดูในเรื่องของสิ่งที่ต้องเตรียมตัวนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมในเรื่องของการกระทำให้เกิดความสำเร็จนะแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มาง่ายๆแต่ก็มีโอกาสเข้ามาในเรื่องโอกาสที่จะเป็นเรื่องของงานที่กำลังเข้ามานั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่เป็นพนักงานหรือราชการนะครับเป็นอย่างไรดูซิพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระราหูนะครับพลังงานของสิ่งที่มันเป็นเรื่องของความคิดนะครับความอคตินะในเรื่องของสิ่งที่มันบดบังใจของคุณนะครับมันเป็นเรื่องของอคติบางอย่างที่คุณอาจจะมีทั้งความเชื่อทั้งความไม่แน่ใจทั้งความไม่แน่ชัดในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะครับหากคุณมีความเชื่อว่าสิ่งไหนเป็นไปได้ความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับความเชื่อในเรื่องของ พลังงานจักรวาลนะมันเป็นเรื่องของการต้องเปิดใจนะเพื่อรับพลังงานดีๆเนี่ยเข้ามาตัวเองบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องหลงงมงายนะแต่เป็นการที่คุณปล่อยใจให้เป็นอิสระนะครับให้พลังงานเนี่ยไหลผ่านจิตใจตัวคุณอันนี้จะต้องเสริมด้วยการนั่งสมาธิเพื่อจะให้รับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับพลังงานของสิ่งเหนือธรรมชาตินะครับรับพลังงานของพลังงานจักรวาลเพื่อจะทำให้ ความสำเร็จบังเกิดขึ้นกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของ งานนะครับในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องพบต้องเจอนะครับมีความก้าวหน้าจะเป็นยังไงบ้างในเรื่องของงานในช่วงนี้นะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความคิดนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการวางแผนนะในเรื่องงานช่วงนี้ก็มีหลายอย่างที่ต้องจัดการแก้ไขนะครับมันมีโอกาสที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยแต่ก็ยังอยู่ในสายตาของ ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ในสายตาของหัวหน้างานอยู่ในสายตาของผู้บังคับบัญชาของเรานะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะจัดการอย่างไรแก้ไขอย่างไรแล้วก็ทำให้มันเต็มที่นะครับในเรื่องปัญหาต่างๆมันก็จะค่อยๆคลี่คลายนะครับไปในทิศทางที่ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ได้คิดเยอะคิดมากทุกอย่างมันก็ย่อมสำเร็จด้วยใจของตัวเราความตั้งใจของตัวเรานั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวนะครับจะเป็นอย่างไรนะเราดูเรื่องของพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของของมีค่านะครับในเรื่องของการลงทุนนะครับในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการจัดการนะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นของมีค่าแบบเนี้ยแสดงว่ามันมีโอกาสหลายๆอย่างที่กำลังดึงดูดเข้าหาตัวคุณนะครับให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมพลังงานที่ดีเนี่ยเริ่มมีเข้ามาเป็นเรื่องโอกาสเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมให้รับพลังงานที่ดีนะครับดูซิในเรื่องของ ธุรกิจเป็นอย่างไรนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเนี่ยมันมีเรื่องต่างๆที่ต้องจัดการแก้ไขนะในหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้ดีด้วยเพราะว่าโอกาสต่างๆมันเริ่มมีเข้ามาดึงดูดเข้ามาแล้วหากเตรียมพร้อมเตรียมตัวไม่ดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดขึ้นจากตัวคุณว่าคุณจะทำยังไงจะเอายังไงมากกว่ากับสิ่งที่มันเป็นไปแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยจัดการให้มัน อยู่หมัดนะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมจะได้เกิดความก้าวหน้าเกิดในเรื่องของความปังมากขึ้นในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินจะเป็นอย่างไรดูซิเรามาดูในเรื่องของพลังงานจักรวาลนะครับจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินของคุณในห้วงช่วงนี้นะครับไพ่ก็เป็นความสำเร็จนะการตั้งเป้าหมายนะครับในเรื่องของการที่ต้องดูในเรื่องของพลังงานจิตใจของตัวคุณให้ดีในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของการตั้งพลังงานทั้งจิตใจพลังงานของการกระทำของคุณทุกสรรพสิ่งเนี่ยความสำเร็จมาจากความคิดเป็นอันดับแรกเลยและคุณส่งพลังงานเหล่านั้นให้เกิดความสำเร็จนะส่งพลังงานเหล่านั้นทำให้คุณเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็สิ่งที่คุณลงทุนไว้สิ่งที่คุณทำไว้มันก็จะเกิดผลสำเร็จได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ การเงินเนี่ยนะค่าใช้จ่ายนะค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรดูสิค่าใช้จ่ายไพ่ขึ้นในเรื่องของความหนักหน่วงนะค่าใช้จ่ายเยอะมากมันเหมือนคือไม่ได้คลายไม่ออกเลยแหละนะคือไพ่ขึ้นในเรื่องของความที่ มันหาทางออกได้ยากเพราะว่าไอ้นู่นไอ้นี่ก็ต้องจ่ายไอ้นั่นก็ต้องมีไอ้นั่นก็ต้องทำไอ้นั่นก็ต้องเซ็นมันเจอหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาเหมือนกัน ดูซิว่าหนี้สินล่ะเป็นอย่างไร หนี้สินก็ยังพอที่จะคุมไปได้บ้างแต่มันเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายประจำวันมากกว่าค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ก็ระวังที่มันจะมากระทบเรื่องของหนี้สินได้ด้วยหากคุณไม่คุมไม่ดีหากคุณไม่จัดสรรปันส่วนให้ดีก็มีโอกาสที่จะมีความแปรปรวนนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับดูซิว่าเงินเก็บล่ะเงินเก็บก็ค่อนข้างจะหมดนะ <laughs> มันน่าจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายนี่แหละนะไพ่คือว่าต้องซีเรียสต้องแข็งใจนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างคุณเองต้องเลือกนะมีทางเลือกเยอะแยะมากมายในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันต้องซีเรียสไม่งั้นเนี่ยเงินเก็บมีสิทธิ์หมดในเดือนนี้เหมือนกันนะครับดูซิในเรื่องของเงินลงทุนล่ะ เงินลงทุนนี้ไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการที่มันต้องค่อยๆจัดการค่อยๆดูนะมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆที่จะต้องจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อยนะครับพลังงานของในเรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันยังลงทุนไม่ได้ในช่วงนี้นะเพราะมันเป็นการที่คุณเองต้องจัดการเรื่องของรายจ่ายให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บแล้วค่อยเอาไปลงทุนทีหลังในเดือนนี้อาจจะลงทุนอะไรมากไม่ได้นะเพราะว่ามันมีปัญหามาค่อนข้างมากและปัญหามาค่อนข้างมากเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณต้องค่อยๆนะค่อยๆจัดการค่อยๆทำมันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพ เป็นอย่างไรดูสุขภาพภายนอกสุขภาพภายในนะเป็นร่างกายนะครับแล้วก็สุขภาพใจนะครับดูซิสุขภาพภายนอกภายใน เป็นในเรื่องของสุขภาพของเราในห้วงช่วงนี้คือภายนอกเนี่ยระวังเหมือนกันนะแต่ก็ถามว่าคุณดูแลดีไหมดูแลดีนะแต่มันก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆมากกว่าเรื่องของสภาพอากาศเรื่องของการไปเจอฝนเจอแดดเจอร้อนเจอหนาวเจอฝุ่นอะไรเงี้ยก็เล็กๆน้อยๆก็ต้องระวังเหมือนกันอย่าเพิ่งไปประมาทกับชีวิตก็ต้องมีการป้องกันบ้างนะครับในเรื่องของสภาพอากาศต่างๆรวมไปถึงสภาพภายในเนี่ยร่างกายของคุณเนี่ยระวังเรื่องอาหารการกินกินอะไรที่ไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจนะของเน่าของเสียของที่มันไม่พึงประสงค์นะหรือไม่ค่อยเลือกกินเท่าไหร่มีอะไรก็กินไปก่อนอะไรแบบนี้โดยที่คุณไม่ตั้งจิตตั้งใจก็เกิดอาการท้องร่วงได้เหมือนกันเนี่ยต้องระวังเรื่องอาหารการกินเหมือนกันอ่ะสุขภาพใจล่ะสุขภาพใจไพ่ขึ้นเป็น The Magician เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพลังงานของการที่ต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีถามว่ามันดูแลดีมันต้องดูแลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นเป็นผลกระทบใหญ่นะไพ่ก็ว่าคุณเองก็บริหารจัดการจิตใจตัวคุณเนี่ยได้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแต่ก็ให้คิดบวกเอาไว้เยอะๆก็แล้วกันเพราะว่าในเรื่องของจิตใจเนี่ยมันเหมือนเจอเรื่องกระทบเยอะแต่ก็ หากจิตใจรู้สึกเศร้านะครับจิตใจรู้สึกเหนื่อยก็ต้องพักบ้างนะสวดมนต์นั่งสมาธิหน่อยเสริมจิตใจให้มีความเข้มแข็งมีพลังใจหน่อยในการกระทำในการ จัดการปัญหาต่างๆมันจะได้ทำได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมและจะได้ไม่มีความป่วยทางจิตใจนะจะได้ไม่มีผลกระทบต่อร่างกายนั่นเองนะครับก็เป็นพลังใจให้ เรามาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับดูซิไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของสาริกาลิ้นทองนะ <laughs> ไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้ช่วงนี้คุณเสริมเสน่ห์เกี่ยวกับ เมตตานะครับเกี่ยวกับการทาสีผึ้งก็ได้นะหรือการที่คุณไปหาครูบาอาจารย์นะครับที่เกี่ยวกับสายเมตตาแต่ต้องเป็นสายดีนะคือเรื่องการที่คุณใช้ปิยวาจาใช้คำพูดที่ดีนะคือการที่คุณพูดดีกับผู้คนรอบข้างนะครับนั่นก็เป็น สาริกาลิ้นทองแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องไปเสริมอะไรเยอะนะเสริมที่จิตใจเสริมที่ปากของตัวคุณที่เริ่มต้นจากการพูดดีก่อนไม่พูดคำหยาบก่อนนะครับหากพูดสิ่งนี้ได้คนรอบข้างก็จะรักคุณเมตตากับคุณนะมีความเอาอกเอาใจช่วยเหลือคุณมากยิ่งขึ้นอ่ะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับอย่างที่สองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของการไขว่คว้านะโอกาสต่างๆจริงๆแล้วมันมีเข้ามาอยู่แล้วโอกาสทุกสรรพสิ่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่ตัวคุณนะต้องมีความมั่นใจอย่าไป
คิดเยอะนะไพ่ขึ้นว่าบางครั้งคุณคิดเยอะเกินไปมันคิดกลับเกินไปเนี่ยมันทำให้มันสูญเสียโอกาสบางอย่างออกไปต้องมั่นใจหน่อยแล้วก็ต้องสู้หน่อยเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุการสรรสร้างการทำทุกสรรพสิ่งให้เกิดความสำเร็จด้วยการไปไหว้พระวิษณุนะครับเพื่อจะให้บังเกิดผลสำเร็จนะสิ่งที่ท่านจะประทานพรเรื่องของความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณมากขึ้นนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นพระศุกร์นะทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะพระศุกร์คือความสุขใจนั่นแหละนะมีความสุขมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำแต่ต้องเริ่มต้นจากจิตใจที่ดีของตัวคุณก่อนเริ่มต้นจากใจและอะไรๆมันก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การอยู่ในศีลในธรรมนะครับอยู่ในศีล5นะครับแล้วก็ทำบุญกับผู้สูงอายุแล้วรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านก็เป็นการเสริมฮวงจุ้ยที่ดีนะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างนะในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระหรือการทำความสะอาดบ้านเสริมในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านนะเกิดความหมุนเวียนที่ดีเกิดความโล่งโปร่งสบายความสุขในบ้านนะครับและก็รวมไปถึงการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีลธรรมในแต่ละวันนะในสิ่งที่คุณกระทำสิ่งเหล่านี้มันจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะเรื่องต่างๆที่กังวลใจเรื่องต่างๆที่ไม่สบายใจก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการที่คุณทำบุญกับผู้สูงอายุนะไปบ้านพักคนชราก็ได้หรือทำบุญนะกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องผู้สูงอายุก็จะหนุนนำได้รับพรนะ <laughs> ได้รับพรกับผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมือนเป็นพรที่ดีนะแล้วก็ทำให้คุณได้รับกำลังใจได้รับพลังใจในการกระทำ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรแค่ไหนก็มีรอยยิ้มมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นพลังใจให้กันและกันนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ เลขมงคลของคนเกิดวันอังคารดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับ ปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเลข3ไพ่ขึ้นเป็นเลข6นะครับเลข3เลข6ถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับของคนเกิดวันอังคารในเดือนนี้ดูซิว่าเลข3เลข6เสริมพลังงานในด้านไหนปั๊บไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของความสุขความสนุกสนานนะครับความรื่นเริงพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่สิ่งที่มันสร้างเสียงหัวเราะสร้างความสุขให้กับคุณในช่วงนี้เป็นเลขมงคลที่หนุนนำพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณเนี่ยมีพลังงานในการทำงานในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถนำเลข3เลข6นะครับทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวก็ได้นะครับในโทรศัพท์ของคุณหรือว่าจดนะใส่กระดาษนะแล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นพลังใจให้